สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนิรันดร์หลงหลาครับและ เด็กหญิง กรวีช่วยกูล และเด็กหญิงณัฐริยาใจแก้วและเด็กหญิงธีรพัฒน์เทพเต้าและเด็กหญิงชุติการเยี่ยมปลุกและเด็กชายธนอยู่เย็นครับ
แผนผังเรื่องกระต่ายกับเต่า ตัวละครตัวที่หนึ่ง คือ กระต่าย ถือแครอท พื้นหลัง ขอไปค่ะ ตัวละครที่สอง เป็นเต่า มีกระดองมีผักบุ้ง พื้นหลัง เล่นสลับกัน เป็นป่าถนน เสียงของเต่าและเสียงของกระต่ายค่ะ
นิทานเรื่องกระต่ายกับเต่า วันหนึ่ง เต่าเดินผ่านกระต่ายและกระต่ายพูดกับเต่าว่า เดินชักช้ากว่าจะถึงก็ค่ำพอดี กระต่ายเลยท้าทายกับเต่าว่า วันรุ่งขึ้นมาแข่งวิ่งกันไหม เต่าเลยตอบว่า ถ้าท่านอยากลองก็ดูสิ กระต่ายหัวเราะดังๆว่า เต่าเดินชักช้าอย่างนี้ ยังมาพูดเก่งกับตนอีก เมื่อถึงวันที่แข่งวิ่ง เต่ากับกระต่ายมาพร้อมกันที่สนามแข่งวิ่ง เมื่อทั้งสองพร้อมกันเขาเลยแข่งวิ่งกัน เมื่อกระต่ายวิ่งได้ไปสักพักใหญ่ กระต่ายมองไม่เห็นเต่า กระต่ายเลยพูดว่า เจ้าเต่าเดินชักช้ากว่านี้คงอีกนาน กระต่ายจึงนอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เมื่อเวลาผ่านไป เต่าเดินนำกระต่ายไปไกล แต่เจ้ากระต่ายยังนอนหลับอยู่ เมื่อเจ้ากระต่ายตื่นขึ้นมาก็ได้พบว่าเจ้าเต่าถึงเดินจะถึงเส้นชัยแล้ว กระต่ายจึงได้ออกวิ่งอย่างรวดเร็ว แต่ก็ตามไม่ทันเต่า เต่าจึงนำเข้าเส้นชัยไปก่อนแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไม่ควรจะประมาทในเรื่องที่เราคาดไม่ถึงค่ะ